เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วกระหึ่มฝรั่งเศสล่าสุดควีนบีมพิมพิชยาของไทยเราครับพลิกคาดดังสนั่นถึงปารีสกันเลยทีเดียวพร้อมกับอัปเดตเกี่ยวกับลีกตุรกีออมสินเองก็ยังสถานไม่เลิกนะครับพาทีมชนะรัวๆสามต่อหนึ่งเซตกับเกมล่าสุดพร้อมกับยึดตัวหลักไปยาวๆซึ่งที่โด่งดังนั้นครับระดับผู้อำนวยการของสื่อยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลฝรั่งเศสออกมาสัมภาษณ์และก็ยกย่องชื่นชอบโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับกับรายงานล่าสุดของสาวไทยเราในลีกของฝรั่งเศสและก็ลีกของยุโรปอย่างลีกตุรกีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานเด่นชัดๆนะครับโดยเฉพาะควีนบีมกับออมสินนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่คนละลีกกันนะครับแต่ว่าผลงานการแข่งขันหรือว่าผลงานส่วนตัวยังถือว่าดูดีกันทั้งคู่โดยผมจะเริ่มหยิบยกจากลีกของฝรั่งเศสกันก่อนที่ควีนบีมของเราหรือว่าพิมพิชยาครับกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เหลือจะเชื่อในลีกของฝรั่งเศสเพราะระดับผู้อำนวยการระดับโค้ชเนี่ยออกมาชื่นชมยกย่องเป็นอย่างมากโดยล่าสุดครับสื่อฝรั่งเศสเองก็ได้มีการทำสกู๊ปข่าวพิเศษเกี่ยวกับตัวควีนบีมของเรานะครับโดยเล่าเรื่องตั้งแต่การย้ายมาเล่นในลีกฝรั่งเศสกับสโมสรวองเดิร์ฟนองซี่ในเมืองแนนซี่นั่นเองนะครับจนถึงบทบาทความเป็นซูเปอร์สตาร์ของไทยเราแล้วนักข่าวเนี่ยก็นึกกับเล่าออกมาเลยครับถึงแม้ว่าจะย้ายมาแบบเงียบๆเนี่ยเมื่อเดือนกันยายนนะแทบไม่มีคนรู้จักในฝรั่งเศสเลยแต่ว่าตัวของพิมพิชยาเองครับคือหนึ่งในนักวอลเลย์บอลดีที่สุดของทีมชาติไทยของเราซึ่งลงเล่นมากกว่าหนึ่งร้อยนัดและก็มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียนั้นเกิน สี่แสน คนซึ่งมากกว่าผู้เล่นระดับท็อปของฝรั่งเศสหลายเท่าทำให้ตัวของบีมนั้นถูกมองว่าเป็นทั้งกำลังหลักในสนามครับและก็เป็นพลังทางสื่อที่จะช่วยยกระดับสโมสรของลีกฝรั่งเศสนี้ได้ด้วยนี่ก็เป็นการเกริ่นนำของสื่อฝรั่งเศสสกู๊ปฝรั่งเศสที่ออกมาพูดถึงพิมพิชยาของเรานะครับออกทีวีฝรั่งเศสนะเหลือจะเชื่อนะครับแล้วที่มันมีน้ำหนักไปกว่านั้นก็คือฟาเบียงเปลผู้อำนวยการกีฬาของ วี เอ็น วี บี นะครับหรือว่าวองเดิร์ฟนองซี่เนี่ยก็ได้มีการออกมาชื่นชมพิมพิชยาเหมือนกันบอกว่าเธอคือผู้เล่นตำแหน่งตัวตบที่เราต้องการโดยเล่นได้อย่างมีคุณภาพมีระดับมีมิติและยังสามารถเล่นภายใต้ความกดดันโดยพิมพิชยาเนี่ยมีทุกคุณสมบัติที่อยู่ในตัวเลยแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องจริงเมื่อเทียบกับผู้เล่นคนอื่นแล้วเนี่ยสาวได้เราอย่างควีนบีมนะครับมีแรงส่งทางสื่อที่ช่วยผลักดันในระดับนานาชาติทั้งเพิ่มยอดการติดตามเพิ่มยอดการเข้าชมรวมถึงการนำ partner หรือว่าสปอนเซอร์อื่นๆเนี่ยที่อยากร่วมงานกับเรามากยิ่งขึ้นอ่ะโอ้โหถือว่าได้ไปหลายมิตินะกับการคว้าตัวควีนบีมสาวไทยของเราแล้วยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยยังบอกว่าดูเหมือนการปรับตัวของบีมกับลีกวอลเลย์บอลฝรั่งเศสนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดีนะแม้ว่ารูปร่างเนี่ยจะเล็กไปหน่อยก็ตามแต่ว่าสำหรับตำแหน่งตัวตบตรงข้ามเนี่ยหรือว่าตำแหน่งบีหลังนั้นเธอสามารถชดเชยมันด้วยความดุดันการเคลื่อนที่เร็วแล้วก็กลายเป็นหนึ่งใน อาวุธดีที่สุดในเกมรุกของทีมในช่วงต้นฤดูกาลที่ดีเช่นนี้ ซึ่งก็ยังมีโค้ชชาวอิตาเลียนอีกของวองเดิร์ฟนองซี่นะครับบอกว่าควีนบีมเองก็เป็นตัวตบตรงข้ามที่แตกต่างไปจากสไตล์คลาสสิกในตำแหน่งนี้ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนตัวสูงที่สุดแล้วก็ตบได้สูงที่สุด แต่ว่าพิมพิชยาครับมีคุณสมบัติในการ control บอลได้ดี เวลาบอลมาเร็วเนี่ยก็จะรู้เสมอว่าต้องรับมือกับมันอย่างไร นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ออกมาชื่นชมควีนบีมของเรากับลีกฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการเอ่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชเอ่ยก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเป็นม้ามืดนะแล้วเป็นม้ามืดที่พอมาเล่นกับวังเดิมนองซี่แล้วเนี่ยกลายเป็นเดอะแบกทันที ก็เป็นเดอะแบกที่ไว้ใจได้ด้วยนะครับทำแต้มเป็นกอบเป็นกำในแต่ละนัด โดยเฉพาะเกมล่าสุดครับ ถึงแม้ว่าจะบุกไปแพ้เทอร์วิเลกฟอเรนต์นะครับสามต่อสองเซตเป็นการเล่นนอกบ้าน และก็วังเดิมนองซี่เนี่ยแพ้ไปโดยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า และก็ สิบห้าต่อเก้า คะแนน แต่ว่าในเกมนี้ก็ยังเป็นควีนบีมพิมพิชยาครับที่เป็นผู้เล่นทำแต้มอันดับที่สองของทีมนะครับก็ทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบหกคะแนนลงเล่นครบเลย ก็สามารถลงเล่นครบทั้งหมดห้าเซตทำแต้มจากการโจมตีไปทั้งสิ้นสิบหกคะแนนแบบเพียวๆแบบทนๆโดยเซตที่โดดเด่นที่สุดครับก็เป็นเซตที่สี่นะที่ทำไปถึงแปดคะแนนแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับที่ไม่สามารถพาทีมเนี่ยเอาชนะได้ ก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งเนี่ยก็ดุดันเหมือนกัน ซึ่งตารางคะแนนล่าสุดของวังเดิร์ฟนองซี่ในลีกฝรั่งเศสนะครับก็ยังอยู่ในอันดับที่สี่ของตาราง แข่งไปทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดเกมครับก็ชนะห้าแพ้สองมีอยู่สิบหกคะแนนยังตามหลัง อาร์ ซี แคนเนตนะครับและก็มาเรนเนตรวมถึงมูเฮาอัลซัสที่เป็นอันดับหนึ่งของตารางอยู่ แต่ว่าโอกาสที่จะเบียดแซงขึ้นไป top สามก็ยังมีสูงมาก เพราะวังเดิร์ฟนองซี่เนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วประกอบกับสถิติต่างๆของพิมพิชยาเองนะครับก็ยังอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางนะกับตำแหน่งผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดครับทำไปทั้งสิ้นเนี่ยเก้าสิบเอ็ดคะแนนกับการลงเล่นเพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้นย้ำอีกครั้งว่าเจ็ดนัดเก้าสิบเอ็ดคะแนนครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆซึ่งถือว่าเป็นอันดับสองของวองเดิร์ฟนองซี่เลยในสถิติการทำแต้มสูงสุดนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นโรบินสันแมดลี่นะครับที่ทำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนเต็มกับการลงเล่นเจ็ดเกมส่วนพิมพิชยานั้นอันดับสองครับก็ไม่แปลกใจเลยที่สกู๊ปของฝรั่งเศสนั้นจะออกมาชื่นชมจะออกมายกย่องแบบนี้ซึ่งเกมต่อไปของวองเดิร์ฟนองซี่ครับก็จะแข่งขันกันในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้เจอกับทีมอันดับท้ายของตารางเลยนะครับก็เป็นโอกาสอันดีแหละที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งเกมแต่ยังมีเรื่องพีคไปกว่านั้นอีกนะครับคือในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนจะเป็นการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกหรือว่า ซี อี วี วอลเลย์บอลครับซึ่งเป็นรายการเหมือนชิงแชมป์สโมสรยุโรปโดยวองเดิร์ฟนองซี่เองครับจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสจากโปรตุเกสในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ยังไงเดี๋ยวรอรับชมติดตามกันได้น่าจะเป็นสาวไทยเราคนเดียวนะในฤดูกาลนี้ที่ยังลงเล่นในลีกของยุโรปรวมถึงได้มีการลงเล่นรายการใหญ่ๆด้วยคงต้องติดตามอัปเดตกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับเอาละมาตามต่อกันอีกฝากฝั่งหนึ่งมาโยกย้ายกันที่ลีกตุรกีกันบ้างนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นไม่แพ้กัน กับออมสินสศิวพรจันทวิสูตรครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยทีมเดนิสลีของเขาต้นสังกัดของเขาก็แพ้มาสองเกมติดสามเกมติดจนมาสามารถเอาชนะได้ในเกมล่าสุดแล้วก็ชนะสองนัดติดต่อกันแล้วซึ่งเดนิสลีเองครับก็สามารถเอาชนะทีมฮารานสามต่อหนึ่งเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก และก็ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ทำให้ตอนนี้ครับตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเดนิสลีเองก็อยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดเก้าเกมชนะไปห้าแพ้ไปสองผลงานถือว่าลงตัวนะยังอยู่ผลงานที่ดีมากๆส่วนสถิติอื่นๆนะครับเท่าที่ผมดูในภาพนะก็น่าจะเป็นออมสินนะครับที่ยังยึดตัวหลักได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าในลีกของตุรกีดิวิชั่นที่สองนั้นหายากมากกับเรื่องราวสถิติต่างๆโดยเฉพาะการทำแต้มหรือว่าสถิติการนับคะแนนเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่ยากนะครับไม่เหมือนกับลีกหนึ่งของเขานะเป็นสิ่งที่หาง่ายซึ่งโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของเดนิสลีนะครับจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แล้วจะเป็นการถ่ายทอดสดรายการทีวีของตุรกีด้วยนะครับหรือว่า ที วี เอฟ Volleyball ที วี ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งคู่ที่ได้ถ่ายนะครับกลายเป็นว่าเดนิสลีนั้นได้รับการถ่ายทอดสดครับโดยจะเจอกับอัลตินโนดูทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางที่ผลงานเนี่ยแข่งมาแล้วเรียกว่าชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับและก็แพ้ไปถึงแปดเกมซึ่งก็ยังเป็นโอกาสอันดีอีกแหละของเดนิสลีที่จะสามารถคว้าชัยชนะได้อีกแล้วก็มีโอกาสขยับขึ้นไปบนหัวตารางได้นะครับเพราะตอนนี้ยังมีโอกาสที่จะพุ่งไปอันดับสามของตารางอยู่ก็คงต้องรอตามรอเชียร์กันนะครับหลังจากนี้สำหรับวอลเลย์บอลลีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นทั้งฝรั่งเศสเอ่ยทั้งตุรกีเอ่ยฝรั่งเศสเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเราจะได้ดู ซี อี วี วอลเลย์บอลคัพหรือว่าแชมเปี้ยนลีกชิงแชมป์สโมสรยุโรปในกีฬาประเภทวอลเลย์บอลนะครับวองเดิฟนองซี่ของสาวได้เราอย่างพิมพิชานั้นจะเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนของฝรั่งเศสเองยังไงรอรับชมติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถ้าเกิดเอาเวลาตุรกีนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเวลาไทยเราก็ดึกหน่อยนะครับประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเลยซึ่งผมเองก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบถ้าเกิดว่าผลงานดีชนะได้ที่สำคัญเนี่ยเอารูปสาวได้เราขึ้นปกกันเลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่ง signature สำคัญเลยครับและก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะของวองเดิฟนองซี่ด้วยไม่งั้นเขาก็ไม่บอกว่าการที่พิมพิชามาเนี่ยมันยกระดับอะไรต่างๆได้เยอะมาก